ข่าวอินดี้ขยี้ทุกข่าว
เขมรแห่กลับบ้าน ใครไม่กลับจะยึดที่ดิน จะโดนตั้งข้อหาเป็นกบฏนะ จะยึดพาสปอร์ต ยึดสัญชาติ โอ้โห งานนี้แห่กันกลับเพียบเลยตอนนี้ เขมรนะครับ กลัวโดนยึดที่ดินเนี่ยว่าแต่มีที่ดินด้วยเหรอนะ ไปกลัวมันทำไมใช่ไหมมันยึดก็ให้มันยึดไปสินะ นะครับ อยู่ประเทศไทยนี่แหละนะเผื่อประเทศไทยก็จะให้สัญชาตินะ เป็นกบฏไปเลยนะประกาศตัวเลยข้าคือกบฏข้าไม่เอาเขมรแล้วก็นะมาขอสัญชาติไทยไปเลย <laughs> นะครับเหมือนตาสุดอ่ะใช่ไหมก็ประกาศตัวเป็นกบฏไปอยู่ข้างเขมรนะเขมรก็เตรียมให้สัญชาตินะนั่นแหละนะครับ มันจะต้องการเขาเรียกว่าอะไร คนไปเป็นทหาร มันก็เลยขู่ให้กลับนะนะมันจะเอาคนไปเป็นทหารไง มันต้องการเกณฑ์ทหารเยอะแยะไง ไม่งั้นไอ้แวนด้ามันไม่ไปอเมริกาหรอกนะไอ้แวนด้า500อ่ะไอ้แวนด้านักร้องแรปเปอร์อ่ะมันจะไปอเมริกาทำไมอ่ะไม่งั้นมันก็โดนเกณฑ์ทหารแล้วสิใช่ไหมนะครับมันต้องการจะทำสงครามอีกนะมันก็เลยต้องการคนเพิ่มนะครับไม่เห็นเหรอนอนเป็นปุ๋ยอยู่เต็มชายแดนนั่นน่ะเหม็นหึงนั่นน่ะเห็นไหมไม่มีใครเก็บศพอ่ะนะครับยังจะกลับไปอีกเหรอ กลับไปก็เป็นเขาเรียกว่าเป็นทหารไม่มีญาติอ่ะนะไปนอนเป็นปุ๋ยอยู่ไปนอนเป็นอาหารนกแร้งนกเหยี่ยวนั่นน่ะไปนอนเป็นอาหารหมูป่านะไปนอนเป็นอาหารหนอนเป็นอาหารชะมดเป็นอาหารเสือเป็นอาหารตัวอะไรมั่งอะนะอยู่ตรงนั้นน่ะนั่งแทะนั่งอะไรอยู่น่ะนะครับไม่ต้องไปหรอกกลับไปก็ตายกลับไปเขมรก็ไปเป็นทหารก็ตายอยู่ดีก็โดนไอ้คำฮุนเซนใช้ไม่ต้องกลับไปอยู่ประเทศไทยนี่แหละนะทำงานไปปกติไปนะครับประกาศตัวไปเลยข้าไม่เอาฮุนเซนฉีกธงชาติมันทิ้งไปเลยนะครับนะมันจะยึดที่ยึดทางอะไรก็ให้มันยึดไปโลดนะเพราะต่อไปอ่ะนะก็จะไม่ได้เอาที่ไปทำนาแล้วเพราะมันก็ใช้ไปเป็นทหารหมดแล้วนะครับ ใช่ไหม มาขอสัญชาติไทยนี่นะบอกขอแปรพักนะ <laughs> ขอแปรพักอยู่ข้างประเทศไทยนะ ใช่ไหม มันทำได้ใช่ไหม นะครับขอแปรพักดีกว่าอะไรเงี้ยนะ เนื่องจากตอนนี้ YouTube มีการปรับลดรายได้เป็นอย่างมากแอดมินจึงอยากจะขอกำลังใจทุกคนนะครับสนับสนุนให้แอดมินได้ทำรายการต่อไปโดยสามารถบริจาคได้ที่เลขบัญชีนี้หรือสแกน QR Code หรือเลขพร้อมเพย์ก็ได้นะครับหรือใครสะดวกกด thank you ผ่านช่อง YouTube ก็ได้ ต้องขอกำลังใจทุกคนด้วยนะครับ